สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับทุเรียนต้นเล็กของเรานะครับ ก็ตอนนี้เราปลูกได้ ยี่สิบ วันแล้วครับผม ครับผม ในพื้นที่เขตอีสานเนี่ยครับผม อากาศก็อาจจะร้อน ถ้าเราไม่ได้ทำร่มให้กับต้นไม้ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือ การปลูกไม้เลี้ยงครับผม เอาไว้เป็นร่มให้กับต้นทุเรียนเล็กครับผม มีครับผม อันนั้นก็กล้วยหอมครับผม อันนี้ก็มะละกอ มะละกอครับผม กับกล้วยหอมครับผม ตอนนี้ก็ปลูกได้ ยี่สิบ กว่าวัน อีกไม่นานครับผม อีกเดือน สองเดือนก็เป็นร่มให้กับต้นไม้เราได้แล้วครับผม อย่างนี้ครับผม ต้นไม้เรามีโอกาสที่จะรอด จากการเจอแดดแผดเผาครับผม ในระหว่างที่เรารอเก็บเกี่ยวผลทุเรียน เราก็มีโอกาสได้เก็บไม่ใช่ครับ กล้วยในระหว่างที่ระหว่างทางของเราก็จะมีกล้วย มีมะละกอที่จะให้เราได้เก็บได้เกี่ยวไปอีกหลายปีครับผม นี่แหละครับ เหลือกินเหลือใช้แล้วก็เอาไปขายเป็นค่าใช้จ่ายครับผม โอเคครับผม